เบื้องหลังพลังทุ่มเท สนับสนุนโดย Lactasoy กลับมาพบกับเบื้องหลังพลังทุ่มเทกันอีกครั้ง และวันนี้เป็นคิวของโรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยาจากจังหวัดชลบุรี และโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาดูกันว่า2โรงเรียนนี้เขาทุ่มเทกันขนาดไหน มาเริ่มกันที่น้องๆจากโรงเรียนเมืองพัทยา 11 กันเลยครับ ถ้าโหลมาสะบัดหางอันนี้อดีตดึง ดีดดึง นี่ใครอย่าเข้าใกล้นะเฮ้ยสลบนะเฮ้ย อาจ้า อาจ้าอาโช อาชึบ น้องได้เวลายืดเส้น
ว้ายเดี๋ยวนะคะแม่ค่ะใจเย็นๆนะคะ
นี่มันเอ๊ ยืดเข้าไปนี่ดึงยืดอีกชอบใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะ
ยังได้อีกใช่ไหม
ยังไม่พออีก
แม่ฝึกกันโหดจริงๆแล้วนะครับงั้นพี่ไม่กลัวแล้วล่ะครับแวะไปสัมภาษณ์แม่ทัพกันก่อนดีกว่า
พวกเรานะคะโชว์เกี่ยวกับตำนานความรักแฟนตาซี โดยมีแรงบันดาลใจนะคะมาจาก The Little Mermaid ค่ะ โดยมีพระราชาปลาถูกนักล่าจับตัวไปค่ะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำวน พระราชินีเลยได้พบกับพระราชาปลาค่ะ
เอ๊ะมีราชินีปลาด้วยเหรอครับว่าแต่ไหนล่ะครับราชินีปลา
อยู่นี่ค่ะ
จะให้พี่เชื่อเลยก็คงจะยากครับต้องแสดงความเป็นปลาให้ดูซะก่อน
ได้ค่ะ
แบบนี้มันดูเป็นปลายังไงล่ะครับ
ปลาตาเดียวค่ะ
เอ้ยถ้าจะเอาฮาขนาดนี้พี่ยอมก็ได้ครับงั้นขอฟังเสียงราชินีปลาสักหน่อยได้ไหมครับ
ฮ่า ฮ่า
แม่เสียงดีสมกับเป็นราชินีแห่งท้องทะเลแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรในการเพิ่มพลังเสียงไหมครับ
มีเคล็ดลับค่ะ ห้ามดื่มน้ำเย็นนะคะ ดื่มแต่น้ำอุ่น ส่วนพลังกายนะคะ พวกเราก็เชื่อใจในตัว Lactasoy ค่ะ เอ็กซ์ต้า300 นะคะ
ฟังแล้วชื่นใจงั้นพี่ฝากเอา Lactasoy ไปแจกเพื่อนๆได้ทานกันทั้งทีมเลยนะครับ มีฝั่งตัวเอกก็ต้องมีตัวโกงเรื่องราวมันถึงจะครบรสจริงไหมล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเชฟครับนายพัชรพลแซ่โคครับ
รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นโจรสลัดครับ
ชื่ออะไรคะในเรื่อง
ชื่อแจ็คครับ
แจ็คสันหวัง
ไม่ใช่แจ็คสเปโร่ก่อนสิ
เอาตามไปสิ รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นโจรสลัดครับ
ชื่ออะไรคะในเรื่อง
ชื่อแจ็คครับ
แจ็คสเปโร่เหรอ
ไม่ใช่ครับแจ็คสัน
แจ็คสันหวัง
แจ็คสันเหวอ
ฮึ ฮึ
อะส่องซ้ายอะส่องขวา อะส่องไป
เฮ้ยสมบัติอยู่ไหนเจอยังส่องอยู่ได้
อุ้ยนั่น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 
ไหนสมบัติเหรอเอามาส่องมั่งไหนอะชึบเอาส่อง เฮ้ยมหาสมบัติแต่เจอผีเสื้อสมุทรเฮ้ยโมโห มาฝั่งโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์กันบ้างน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่นะ
เจ้าเอ๋ ก่อนจะไปเจอน้องเจอพี่โตก่อนนี่อดุกดิกอดุกดิกอดุกดิกดุกดิก ครับผมแมงโตนะครับไม่ใช่บางโตอย่าเข้าใจผิดนะอย่าสับสนนี่เอาหูตีไม้สักที นี่โตอยู่ทุกที่นี่โตอยู่ทุกเฟรม โตเข้ากล้องทุกคนโตไม่สนโตชอบออกทีวี
แม่น้องๆห้องสอนศึกษากำลังเติมพลังด้วยโปรตีน 9 กรัมจาก Lactasoy เอ็กซ์ตร้า300 กันอยู่นี่เองเราไปดูฝั่งนักดนตรีกันบ้างดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาชิคุงนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นนักดนตรีอยากเป็นตำแหน่งไหนในวงครับ
อยากเป็นแดนเซอร์ครับ อยากเต้นเก่งครับผม
อดึงกุ๋ยอดึงกุ๋ยฮะเชอะตะมุดึงกุ๋ยอะโชอะตีลังกาดีกว่าว่ายไม่พอเด้งเด้งไปเด้งมา แม่ก็ถือว่าพอได้นะครับแต่พี่ว่าเล่นดนตรีแบบเดิมน่ะดีแล้ว
นี่นะครับก็เป็นอีกศิลปะการแสดงหนึ่งที่ผมอยากจะพามาชม ลำกระบุ่นลำกระบุ่น
ลำกะบุ่น
เอาเป็นว่าภาคเอาแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็คือระบำหุ่นกระบอกพม่านะครับจะ แข็งแปลกๆนะแตะหนึ่ง สองนี่ก็ยังนิ่งอยู่นะสามอันนี้สี่อันนี้ห้า
จ้า ดอกแดกดอกแดกดอกแดก
อันดับต่อไปเป็นมุกแถมไอ้ ขอบโอ้ยภาคเยอะถ้าเจ็บคอ เห็นความไวของผมยังครับ เนี่ยผมขอมาสยบข่าวที่ว่าลาเร็วกว่ามานะครับอันนี้ไม่จริงนะครับลาเร็วแค่ไหนก็แพ้ม้านะครับเพราะม้าไปก่อนเอ้ยจะบ้าหรือไงเขามีแต่ลาไปก่อน นี่แหละครับเบื้องหลังของความทุ่มเทของน้องๆทั้งสองโรงเรียนที่ต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆทั้งการซ้อมและความกดดันในการแข่งขันแม้จะเหนื่อยแต่ก็สนุกที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเบื้องหลังพลังทุ่มเทตอนหน้านะครับ เบื้องหลังพลังทุ่มเทสนับสนุนโดย Lactasoy